ทุกพื้นที่นะใช้กับคอมก็ได้ใช้กับมือถือใช้กับกล้องก็ได้นะครับสะดวก ทดสอบนะครับ test หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ผมเสียบไมค์ Rode VideoMic go ทู นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ MacBook
The moon comes out, there's nothing else but you and the night. When the record's playing something right, I know a place we can go when it all feels too much. Mm. Moving our bodies, it takes.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ Co-working Space ใกล้ๆกับสวนเบญนะครับ หรือแยกอโศกนั่นเองนะครับ คือผมทดลองส่ง สั่งไมโครโฟนนะครับจากเทพ Gatget เห็นเขาว่าในกรุงเทพเนี่ยเขามีบริการส่งของถึงที่ด้วยนะฮะอยากจะลองดูนะฮะว่าเออเป็นยังไงนะคือทุกที่ที่ผมอยู่เชียงใหม่นะสั่งไม่ได้ ตอนนี้อยู่กรุงเทพก็เลยลองสั่งดูนะครับ จะได้อ๋อโอเค คนกรุงเทพเขาสะดวกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก็รอเขามาส่งนะครับ
Mm-hmm. I know you said
นี่ตอนนี้ กล้องมาส่งแล้วนะ
when you look outside it seems so bad, but you and the night.
ตอนนี้ไมโครโฟนก็มาถึงแล้วนะครับ รุ่นที่ผมสั่งมานะฮะ จะเป็นรุ่นแบบไมค์ shotgun ติดหัวกล้องนะครับ ใช้กับมือถือสมาร์ทโฟนใช้กับกล้องก็ได้นะ เดี๋ยวรอรีวิวใน channel แล้วกันนะครับ
Moving our bodies, it takes.
และ นี่ก็คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนของ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ กล้องก็เป็นกล้องของ MacBook เลยนะครับ เป็นกล้องความละเอียด เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ สะดวกดีนะฮะ เวลาที่เราอยากจะไปต่างจังหวัดหรือไปนอกสถานที่แล้วไม่มีกล้องไม่มีไมค์เนี่ย เราก็เปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ ก็ง่ายดีนะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้แบบไมค์ที่มันคุณภาพดีขึ้นเนาะ ก็เราก็ต้องซื้อไมโครโฟนแยกนะครับ มีหลายชนิดมาก หนึ่งในนั้นก็นี่อันนี้นะตัวใหม่เลย ไมค์จิ๋วของผมนะฮะ ไมค์จิ๋วมากเลย ยาวแบบนิดเดียวนะครับ ยาวไม่มากนะครับ ตัวเนี้ยผมสามารถพกพาไปได้ด้วยนะ แล้วก็เสียงมันก็ค่อนข้างดีนะครับ สามารถใช้ได้กับกล้องที่เป็นกล้องเอ่อที่สามารถต่อไมโครโฟนได้นะครับ แจ็ค สามจุดห้า นี่มันมีรูแจ็ค สามจุดห้า ตรงนี้นะครับ สามารถต่อได้เลย ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ คือใช้ยาวๆเลย เสียบแบบนี้ยาวๆ ไม่ต้องไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ ยู เอส บี Type C มันเหมือนจะเป็นช่องชาร์จนะ แต่ผมอ่านอ่านสเปคแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ไฟ ดังนั้นก็ช่องเนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้สำหรับต่อกับคอมพิวเตอร์ ต่อกับมือถือ นี่ ต่อกับมือถือที่เป็น Type Type C แบบนี้ หรือจะเป็น iPhone ก็ได้ แต่ว่าต้องแปลงเป็น Lightning ก่อนเนาะ ไอตัวเนี้ยสามารถต่อได้เลยเหมือนไมค์คอนเดนเซอร์ตั้งโต๊ะเลย เออมันก็สามารถใช้ได้แบบสะดวกดีนะครับ พกไปตัวเดียวก็สามารถใช้เป็นไมโครโฟนตั้งโต๊ะพูดคุยได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแบบนี้ อืม ผมจะลองเสียบไมโครโฟนเข้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้ดูเนาะ สายสายสัญญาณที่เขาแถมมาให้มันเป็นแบบ ที อาร์ เอส หรือเรียกว่าเป็นสายสองขีดนะครับ ดังนั้นมันก็ไม่สามารถใช้ได้กับ MacBook ของผมนะครับ MacBook ผมเนี่ยจะต้องใช้แบบ สามขีดเท่านั้นนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นสองขีดแบบนี้ มันก็เลยใช้ไม่ได้นะครับ กล่องประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เอาเป็น ยู เอส บี แบบนี้ แล้วก็เชื่อมต่อกับ dongle ก่อนแล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่ dongle เขาเรียกอะไรนะ ยู เอส บี Hub นะครับ เดี๋ยวผมต่อก่อน คือผมเก็บของเพื่อที่จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ test หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ผมเสียบไมค์ Rode VideoMic go ทู นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ MacBook อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ hub ของ Ugreen แล้วต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เข้ากับตัวไมโครโฟนนะ ก็เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันสะดวกมันเหมือนกับแบบเป็นไมค์ ยู เอส บี แหละ มันมันมันทำงานคล้ายๆกันเลย แต่ว่าการรับเสียงอะไรเงี้ย character หรือว่านู่นนั่นนี่เนี่ยมันไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้มันเป็น shotgun ก็คือรับด้านหน้านะครับ แล้วเป็นรูปทรงแบบเนี้ย มันทำให้สามารถรับได้ไกลมากขึ้น ถ้าเป็นไมค์ ยู เอส บี ตั้งโต๊ะเนี่ย รูปแบบการรับเสียงหรือว่าไอตัวไดอะเฟรมของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบกลมๆเนาะ กลมๆอยู่ที่อยู่ที่ตัวไมโครโฟน มันก็จะรับบริเวณใกล้ๆ แต่ไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ไกลแบบนี้ เราอยู่ไกลแบบเนี้ยมันก็ยังรับได้นะ แบบเอาตั้งไว้ข้างบนแบบนี้ก็รับได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปอยู่แบบข้างๆแบบนี้เสียงมันก็จะเบาลงนะครับ หรือถ้าอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังไมโครโฟนแบบนี้ อันนี้ก็เบานะครับ นั้นต้องอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราเสียบไมโครโฟนเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ย คอมพิวเตอร์มันจะรู้ว่าเจ้าตัวนี้คือไมค์ ยู เอส บี นะครับ ดังนั้นไมค์ ยู เอส บี เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีรูเสียบหูฟังแล้วสามารถมอนิเตอร์เสียงได้นะ ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน คือมันจะมีรูแจ็ค สามจุดห้า ฝั่งนี้ ถ้าเราใช้กับกล้องเนี่ย ตัวเนี้ยนะฮะ มันก็จะส่งสัญญาณเข้ากล้องเนาะ แต่ถ้าเป็นในกรณีแบบเสียบเข้าคอมเนี่ย รูตัวเนี้ยจะสวิตช์เปลี่ยนมาเป็นรูหูฟังนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ พกไมค์ตัวเดียวก็สามารถใช้งานได้ในทุกพื้นที่นะ ใช้กับคอมก็ได้ ใช้กับมือถือ ใช้กับกล้องก็ได้นะครับ สะดวกดี และนี่ก็คือ ตอนที่เราใช้กับ กล้องนะครับ คือผมสังเกตเลยเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนดีกว่า นี่ผมต้องกระซิบกระซาบเลยนะรู้ป่ะ ต้องกระซิบเลยนะ ปึ๊บปึ๊บสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คือพอเสียบกับกล้องเนี่ย ปรากฏว่า เสียงมันจะ ดูดดีมากๆเลยนะ คือผมตั้งเลเวลเมื่อกี้ตอนแรกที่ อัดคลิปอะผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าผมต้องลดลงมาเหลือแค่ สิบหก นะครับ ถ้าไม่งั้นนี่คือเสียง peak แน่ๆ คือมัน sensitive sensitive มากนะครับ อ่า แล้วรับเสียงผมคิดว่ารับเสียงได้ไกล ไกลมากๆ ไกลพอสมควรนะครับ เอ่อ การรับเสียงเนี่ยน่าจะเป็น cardioid นะครับ เพราะว่าผมลองไปอยู่ข้างหลังนะ เสียงมันแหบมากๆเลย มัน เอ่อ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย มันเราก็จะสามารถใช้ได้ เอ่อ ในสถานที่ที่ สมมุติ เราอะหันหน้าเข้าถนนใช่ไหม แล้วรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมา หรือมีผู้คนอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย แล้วเราหันตูดไมโครโฟนให้กับผู้คนนะ แบบเนี้ยดี เสียงมันก็จะเบาลง เสียงเราก็จะชัดเจน แต่ก็มีความ ต้องระวังนิดนึง ถ้าสมมุติข้างหลังเราเนี่ยเป็นผู้คน หรือข้างหลังของเราเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นอะไรอ่ะ เป็นแบบ เอ่อ รถ รถ หรือว่าอะไรเงี้ย เสียงมันก็จะเข้านะครับ คือเข้าแน่นอน เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันจะดูดนะครับ มันจะดูดไมโครโฟนไปฝั่งนี้นะครับ อ่ะ เสียงที่ได้จากกล้องก็ประมาณนี้ครับ นะ และนี่ก็คือเสียงที่ผมบันทึกผ่าน มือถือ Samsung Note สิบ Plus นะครับ ตอนนี้ผมต่อ เอ่อ Rode Videomic go ทู เนี่ย ด้วย เอ่อ สาย ยู เอส บี Type C นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องนิดนึง ยู เอส บี Type C นะครับ ผมมีสาย ยู เอส บี Type C เส้นสั้นนะครับ เพิ่งหาเจอเมื่อกี้นะ เมื่อกี้อัดที่คอมอะไรเนี่ย ก็ต่อด้วย ยู เอส บี ธรรมดานะครับ ตอนนี้มี ยู เอส บี Type C ละ ผมก็ต่อเส้นสั้นนะครับ เข้ากับตัวมือถือนะ ต่อ เอ่อ รู ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวไมโครโฟนนะครับ แล้วเข้าไปที่ตัวมือถือ ตอนนี้ก็คือใช้งานได้ แบบเป็นบล็อกเป็นอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ อ่า ต่อกับ กับมือถือง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่า เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมใช้กล้องหน้าพร้อมกับถือ อุ๊บ อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ คือตอนนี้ที่ผมถืออยู่ตอนนี้มันจะ ลักษณะแบบนี้นะฮะ เห็นไหม ตอนนี้ ไมโครโฟนเนี่ยมันก็จะชี้มาที่ผมนะฮะ อ่า ไมโครโฟนชี้มาที่ผม แบบนี้ แล้วผมก็ใช้กล้อง ตอนนี้ผมใช้กล้องหลังอยู่ อืม ถ้าผมใช้กล้องหน้าก็จะได้มุมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้เสียงประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องหน่อยสิ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการรับเสียงเนาะ อืม ก็เสียงเป็นยังไงบ้างก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ผมอะลองเมื่อคืนแล้ว ผมคิดว่ามันรับเสียงได้แบบ เอ่อดีมาก คือปกติเนี่ยถ้าสมมุติผมต่อไมค์ shotgun เนี่ย เสียงมันก็เบาเท่าๆกับตอนที่เราอัดด้วยไมโครโฟนมือถือนะฮะ คือไมโครโฟนมือถือเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเบา แต่ว่าตัวเนี้ยนะฮะเสียบเข้าไปปุ๊บ โอ้เสียงมันดังขึ้นขึ้นเยอะเลยนะครับ เยอะมากๆเลย แล้วผมอะต้องพูดเบาๆด้วยซ้ำกลัวเสียงมันจะ peak นะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ character เสียงเวลาที่เราใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ